สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้เป็นวันดีๆอีกแล้วนะครับเพราะว่าเป็นวัน ครบรอบวันเกิดอายุ 18 ปีของเจ้าสองของเสื้อวันเกิดคนนี้นะครับนะฮะเห็นฝีมือการวาดรูปอย่างนี้มี ไม่กี่คนเท่านั้นนะครับแต่วันนี้เป็นวันเกิดของน้องนะครับเป็นวันครบรอบอายุ 18 ปีของน้องก็คือน้องคนิ้งวิทิตาศักดิ์ศรีสมสมาชิกรุ่นที่ 1 ของวง CGM48 นั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่า น้องคนิ้งนี่แต่จะใช้คำว่าช้างเผือกอยู่ในป่า แล้วมีคนไปค้นพบมาอะไรเนี่ยต้องบอกว่า ก็ได้นะครับเพราะว่า ตัวน้องเองเนี่ยโอ้โห ก่อน เข้าวงเนี่ยน้องก็ไม่ได้รู้ เรื่อง 48 Group อะไรมากนักนะครับแต่ว่าพี่สาวน้องตามอยู่นะครับแล้วก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีแหละว่า ตัวน้องเนี่ยอยากที่จะหาเงินรายได้พิเศษเพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวเรื่องของ ค่าเทอมของน้องที่มันค่อนข้างราคาแพงอยู่นะครับก็ อยากจะ หาเงินมาช่วยตรงนี้นะครับแล้วก็ พี่สาวก็แนะนำว่าเฮ้ยลองไปสมัครดูสิจะมี รับวง CGM48 รับสมาชิกวง CGM48 ที่เพิ่งเกิดใหม่นะครับก็ น้องก็ ลองมาสมัครออดิชั่นดูนะครับเราก็จะเห็นความพยายามของน้อง ตั้งแต่ยุคแรกๆเลยที่โอ้โห คือน้องเรียนไงเรียนอยู่มัธยมใช่ไหมครับเรียนเสร็จก็ยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลยแล้วก็มาที่ห้องออดิชั่นมาซ้อมเต้นอยู่หน้าห้องออดิชั่นนะโอ้โหภาพนั้นในเซ็นไปนี่แบบประทับใจมากๆนะครับแล้วก็ ด้วยความสวยน่ารักของน้องด้วย จิตใจที่ดีของน้องเดี๋ยวจะขยายความอีกทีแล้วก็ด้วยความสามารถพิเศษ หลายๆอย่างของน้องเช่นการวาดรูปหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็เรื่องของ ความรักเพื่อนพ้องอะไรเดี๋ยวมาเล่ากันอีกทีก็ คุณครูคณะกรรมการก็เห็นตรงนี้แล้วก็เลือกน้องเข้ามาเป็น สมาชิกรุ่นที่1ของวง CGM48 ในที่สุดนะครับแล้วก็ ผลงานของน้องหลังจากนั้นก็ รัวๆครับรัวๆจริงๆคือ แทบจะไม่มีจังหวะไหนที่น้องได้พักนะครับน้องมีงานตลอดแล้วก็ โอ้ติดเซบสึทุกครั้งเลยของวงนะครับ แล้วก็มีลามไปถึงวงรุ่นพี่ด้วยนะครับก็ มาว่ากันเป็น ไล่กันไปไล่ๆกันไปนะครับก็เริ่มแรกก็คือ เข้าวงมาแล้วถึงแม้น้องจะอาจจะยังร้องเพลงไม่เก่งเต้นไม่เก่งมากนักแต่น้องก็สู้พยายามฝึกซ้อมอย่างหนักนะครับแล้วก็สุดท้ายน้องก็ ได้เป็นหนึ่งใน กลุ่มเซบัสึใน ซิงเกิลเดบิวต์ของวงนะครับก็คือเพลงเชียงใหม่ 106 แล้วก็รวมถึงเพลง ติดเซบัสึในเพลงรองด้วยนะครับก็คือ เพลง CGM48 แล้วก็โอเนไกวาเลนตินนะครับก็ ต้องบอกว่าโอ้โหจากเด็กคนหนึ่งที่มาแบบไม่รู้อะไรเลยแล้วก็ก้าวขึ้นมา ติดเซบัสึในซิงเกิลแรกได้นี่ต้องถือว่าน้องสุดยอดมากนะครับ ก็เก่งจริงๆแล้วก็ณเวลานั้นนะช่วงเวลานั้นก็เริ่มมีการกระแส ปรากฏการณ์แม่คะนิ้งกันแล้วนะครับ แฟนคลับก็เริ่มหวีดน้องมากมายในเชียงใหม่จนน้องมาโชว์ตัวที่กรุงเทพก็ โอ้โหคนก็ให้ความสนใจน้องคะนิ้งมากๆนะครับอย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับแล้วก็ ก้าวมาสู่ซิงเกิลที่2นะครับซิงเกิล Melon Juice นะครับน้องก็ยังคงมีรายชื่อติดอยู่ในเพลงหลัก Melon Juice อีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ในส่วนของเพลงรองก็มีรายชื่อติดอยู่ในเพลงดาริกาโนตาเมนิที่ร้องกัน 25 คนเลยนะช่วงเวลานั้นนะครับ อ่ะแล้วก็มาซิงเกิลที่ 3 อันนี้ผมไล่ของ CGM ไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยไล่ผลงานข้างนอกต่อของวง BNK48 ที่น้องไปติดด้วยนะครับแล้วก็มาซิงเกิลที่ 3 ก็เป็นซิงเกิลที่ พิเศษมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นซิงเกิลที่48 Group Thailand ทาง BNK ทั้ง CGM48 ก็ CGM48 ได้ก่อนก็คือเพลง Original Song ซึ่งมันเป็นเพลงหลักนะครับปกติจะมีแต่เพลงรองเพลงประกอบภาพยนตร์ละครอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ย เป็น Original Song ที่เป็นเพลงหลักของซิงเกิลเลยนะครับก็คือเพลงมะลิแล้วก็เหนือไปกว่านั้นเลยก็คือน้องคะนิ้งเนี่ยได้รับความไว้วางใจให้เป็น center ในเพลงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆนะก็ต้องบอกแหละว่าน้องเหมาะสมนะครับในเรื่องของความสวยน่ารักการปฏิบัติตัว อะไรต่างๆบุคลิกอะไรต่างๆน้องคู่ควรกับการเป็น center เพลงนี้มากที่สุดแล้วนะครับคู่ควรในการ เปิดให้โลกรู้ว่าเอ้ยวง CGM48 มีเพลงเป็นของตัวเองแล้วนะครับอ่ะแล้วก็นอกจากนั้นแล้วน้องก็ยังมีเพลงรองด้วยนะครับก็คือ เพลง Chain of Love แล้วก็เพลงป้ายแห่งหัวใจนะครับก็ผลงานรัวๆเลย นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นการรวม ซิงเกิลนะครับตามประเพณีก็คือ ครบ3ซิงเกิลก็จะรวมเป็น1อัลบั้มก็เป็นอัลบั้มที่1ของวง CGM48 นะครับก็คืออัลบั้ม AEN Pleasure นะครับซึ่งน้องก็มีรายชื่อติดอยู่ใน เซมบัสึในเพลง AN Pleasure นะครับแล้วก็ รวมถึงเพลงพิเศษด้วยก็คือเพลงมาริเวอร์ชันร้องประสานเสียงนะครับเพราะมากๆลองไปหาฟังกันดูนะครับแล้วก็ มาซิงเกิลที่ 4 ของวง CGM48 นะครับซิงเกิลมาเอชิกะมุกะเนะนะครับก็ต้องบอกว่า ยังประสบความสำเร็จ รัวๆนะครับสำหรับน้องคนิ้งก็ติดเซมบัสึในเพลง มาเอชิกะมุกะเนะสู่เส้นทางนะครับแล้วก็ในเพลงรองอย่างเพลง รถไฟสายรุ้งนะครับนิชิโนเรชะเนี่ย น้องก็ได้เป็น center คู่กับน้องแชมพูด้วยนะครับแล้วก็ ล่าสุดก็ซิงเกิล ที่5นะครับซิงเกิล2565ที่จะเปิดตัวอีก ไม่นานนี้นะครับน้องก็ยังมีรายชื่อติด เซมบัสึในเพลงหลัก2565อยู่นะครับส่วนเพลงรองเดี๋ยว ค่อยไปดูกันหน้างานอีกทีมั้งนะครับก็ไม่รู้ว่ารีน่าจะประกาศเมื่อไหร่เหมือนกันนะครับนี่คือผลงานแค่เฉพาะในวง CGM48 นะครับส่วนผลงานที่ข้ามไป เกี่ยวข้องกับวง BNK48 ด้วยเนี่ยน้องก็มีเช่นกันนะครับก็คืองาน General Election ครั้งที่2ของ 48 Group นะครับตอนนั้น CGM48 ก็มาแล้วแล้วก็ได้เข้าร่วมด้วยนะครับน้องก็ มีรายชื่อติดอยู่ในกลุ่ม Next Girl นะครับก็ได้ร่วมอยู่ในเพลง Wing 3ครั้งใน ซิงเกิล ที่ 9 ของวง BNK48 ซิงเกิล Heavy Rotation นะครับแล้วก็ ใน ซิงเกิลที่ 11 Sayonara Crawl นะครับก็เป็นซิงเกิลพิเศษ ที่ ทั้งสองวงทำร่วมกันเพื่อแบบก็จะมีงาน General Election ครั้งที่ 3 ใช่ไหมครับน้องก็ มีรายชื่อติดเซบัสึในซิงเกิลนี้ด้วยนะครับ ก็โอ้32 คนมีน้องหนึ่งในนั้นก็คือสุดยอดมากๆนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นผลจากงาน General Election ครั้งที่ 3น้องก้าวขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 6 ก็คือติดคามิเซเว่นเลยนะครับแล้วก็ทำให้มี ผลงานมีรายชื่อติดเซบัสึในซิงเกิล ที่ 12 นะครับก็คือซิงเกิล Believers นะครับก็ติดอยู่ในเพลง Believers ด้วยนะครับได้ไป ทำงานที่ญี่ปุ่นหลายครั้งหลายโอกาสเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมี เพลงสวัสดีปีใหม่นะครับแล้วก็ ที่ร้องกันทั้ง 48 Group เลยนะ 48 Group Thailand นะครับของเพลงพิเศษของปีที่แล้วนะช่วงปีใหม่ นะครับนอกจากนั้นแล้วมีอะไรอีกล่ะอ๋อมีล่าสุดนะครับลืมไม่ได้ลืมไม่ได้ลืมไม่ได้จริงๆนะครับผมชอบมากๆเลยก็คือ ภาพยนตร์เรื่อง The Cheese Sister นะครับที่น้องแสดงคู่น้องมาบิงในตอนเบเกอร์นะครับที่โอ้น้องแสดงได้เก่งมากๆอ่ะ ก็อย่างที่บอกปกติน้องจะแบบสไตล์แมนแมนคุยกัน บ้าอนิเมะหน่อยๆใช่ไหมบ้าเกมอะไรเงี้ยแต่ว่า พอมาแสดงเรื่องนี้เป็นแนวสดใสลันลาล่าเริงคล้ายๆทรงแชมพูน้องทำได้ก็สุดยอดสุดยอดมากๆจริงนะครับประทับใจที่สุดเลยนะครับอ่ะ ก็ผลงานของน้องน่าจะครบแล้วนะถ้าขาดอะไรก็เสริมกันได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่จะพูดต่อไปเลยก็คือความประทับใจส่วนตัวของผมที่ผมประทับใจอะไรในตัวของน้องคนิ้งมากบ้างนะครับก็ บอกไปแล้วล่ะเรื่องของความกตัญญูที่น้องอยากเข้าวงมาเพื่อ เอาเงินไปผ่อนไปช่วย แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของคุณพ่อคุณแม่ที่ทำงานหนัก เพื่อส่งเสียค่าเรียนของน้องนะครับก็ สุดยอดมากๆตอนนี้น้องก็ จ่ายเงินค่าเทอมของตัวเองและไม่ต้องรบกวนพ่อแม่แล้วนะครับสุดยอดสุดยอดจริงๆนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ย ในเรื่องของความรักเพื่อนพ้องของน้องโอ้อันนี้สุดจริงสุดจริงประทับใจมากนะครับเหตุการณ์ที่เรา ต้องเล่าแล้วเล่าอีกสองเรื่องเลยก็คือเรื่องตอนที่เข้าวงใหม่ๆแล้วแบบสีตาเขา เล่าเรื่องตัวเองผ่านไลฟ์อยู่อีกห้องนึงนะครับ แล้วก็ร้องไห้ขึ้นมาคนิ้งก็ทราบข่าวจากแฟนคลับในไลฟ์ตัวเองเนี่ยว่าสีตาร้องไห้น้องก็แบบรีบปิดไลฟ์ตัวเองแล้วก็รีบวิ่งไปหาสีตาเลยคือแบบโอ้นั้นประทับใจมากๆนะคือน้องไม่ได้ แบบนั่นเลยว่าเอ้ยจะโดนว่าไหมปิดไลฟ์ไปดื้อๆหรืออะไรน้องไม่สนนะน้องสนห่วงพี่ก่อนนะครับก็รีบวิ่งไปเลยก็โอ้โหประทับใจมากเหตุการณ์นั้นดูอยู่สดๆด้วยนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยอีกเหตุการณ์หนึ่งก็ดูอยู่สดๆเหมือนกันนะครับก็เป็นไลฟ์ของ น้องนิชาเพื่อนรักของน้องในแก๊งโซโซนะครับที่มาไลฟ์แล้วก็ยังมีคนมาหาเรื่องน้องประมาณว่า มี member คนอื่นมาไลฟ์แล้วนะไปก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยคนิ้งก็นั่งอยู่ตรงนั้นพอดีก็พูดสวนเข้าไปในไลฟ์เลยว่า จะไปดูไลฟ์คนอื่นทำไมต้องมาบอกนะครับซึ่งอันนี้ประทับใจมากๆนะครับน้องจัดหนักจัดเต็มจริงนะครับน้องไม่ได้แคร์เลยว่าความนิยมน้องจะลดลงไปหรืออะไรการพูดแรงๆเนี่ยแบบไอ้คนประเภทนี้มันก็ต้องโดนพูดแรงๆอย่างนี้แหละนะครับมันถึงจะ สะสมนะครับก็ โอ้ประทับใจในตัวน้องคนิ้งมากๆสองเหตุการณ์นี้นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของ งานมัสรวยนะครับงานไม่ใช่งานมัสรวยงานมัสรินะครับที่ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่า น้อง มาเปิดบูธผัดไทยบูธมัสรวยนะครับเอาผัดไทยกิจการของครอบครัวเนี่ยมา ขาย มาจำหน่ายให้แฟนคลับกินนะครับซึ่ง ต้องบอกว่าน้องเหนื่อยเหนื่อยเลยนะครับกับงานนี้เพราะว่า ไหนจะต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ ที่อาสามาช่วยที่กรุงเทพแหละแต่น้องก็ต้องช่วยด้วยช่วยผัดเส้นช่วยอะไร หลายๆอย่างในครัวนอกจากนั้นก็ต้องมาดูนอกหน้าร้านด้วยจัด ว่า แพ็กเกจไหนต้องซื้ออะไรอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับเสร็จงานแล้วยังต้องมาเตรียมงานต่อในวันต่อไปจัดเตรียมของเตรียมอะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็ มีมาไลฟ์ตอนดึกๆกับปิ๊งด้วยที่แบบต้องมาอธิบายให้แฟนคลับเข้าใจว่า วันต่อไปจะขายยังไงอะไรยังไงคือต้องแก้ไขปัญหาอยู่ตลอดเวลาซึ่งแบบโอ้โหประทับใจมากๆน้องเหนื่อยน้องเหนื่อยมากจริงเราสัมผัสได้เลยแต่น้องก็แบบสดใสตลอดนะครับซึ่ง หลายคนก็มองว่าเอ้ยน้องได้ตังก็คุ้มแล้วนี่ก็ต้องเหนื่อยยอมเหนื่อยหน่อยแต่ผมมองว่า ก็ไม่ได้ด้าใต้ตังเยอะอะไรนะมันก็ต้องมีแบ่งเปอร์เซ็นต์ official อะไรด้วยซึ่งมันก็คงไม่ได้เยอะอะไรมากๆมากนะครับแล้วก็แต่สิ่งที่น้องแบบเต็มใจทำก็เพราะว่า น้องอยากให้แฟนคลับของน้องได้กินของดีๆได้กินของอร่อยๆจากเชียงใหม่ของที่แบบ ครอบครัวน้องพิถีพิถันทำเต็มที่นะครับซึ่ง ผมไปทานมาแล้วทั้ง ตอนอยู่เชียงใหม่แล้วก็ตอนอยู่กรุงเทพมาที่มัสรวยเนี่ยก็ต้อง confirm เลยว่า อร่อยมากๆจริงๆนะครับ ก็อ่ะช่วง ส่งท้ายก็มาอวยพรวันเกิดน้องสักหน่อยละกันนะครับไม่สักหน่อยแหละจะอวยพรน้องเต็มใจเต็มที่เลยอยากอวยพรน้องอยู่แล้วนะครับรักน้องเอ็นดูน้องมากๆนะครับก็ วันเกิดในปีนี้ก็ขอให้น้องคนิ้งมีความสุขมากๆสมหวังทุกสิ่งคิดอะไรก็สมปรารถนาสุขภาพแข็งแรงไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ไข้เรื่องเรียนก็ขอให้ เรียนได้เกรด A ทุกวิชาเลยขอให้สอบเข้ามหาวิทยาลัยในคณะตัวเองอยากเรียนให้ได้นะครับเรื่องของการงานก็ขอให้ ติดเซมบัสสื่ออย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆได้เป็น center อีกแล้วก็ขอให้มีงานแสดงอีกละครก็ได้ภาพยนตร์ก็ได้อะไรก็ได้ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตหนูเยอะๆขอให้มีคนดีๆเข้ามารักแล้วก็เอ็นดูหนูเยอะๆนะจ๊ะพี่ก็จะคอยเป็นกำลังใจให้หนูอยู่เสมอนะจ๊ะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าอย่าลืมไป อวยพรวันเกิดน้องคณิงในทุกช่องทางกันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ